เออไปมาไม่เจ็ดต่อ3 7 1 1
มึงคิดว่ามึงจะได้อะไรจากคลิปนี้
1 2 3 7แล้ว ดูเนื้อทุกคนดูเนื้อ มาสวัสดีครับผมอยู่ผมนุ้ยเน็กนะทุกคนก็วันนี้อยู่ผมนุกนะฮะแล้วก็
นิ้งค่ะ
วันนี้เราจะมาตำส้มตำกันกินโอเคไหม
ใช่
เอาแซ่บๆเลยนะเดี๋ยววันนี้ตำเสร็จปุ๊บเราแข่งกันกินด้วยวันนี้เราจะตำอะไรกันครับคุณนิ้งครับ
ได้ ตำซั่ว
ตำซั่ว
ตำนุกไง
เอาไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
มึงจะเอายังไง
โอเคนี่เรามาตำชั่ว
ตำอยู่
ตำซั่ว
มึงต้องเป็นแบบอันนี้หน่อยสิมึงจะพยายามไหมตำชั่วอย่างไม่ได้ตำซั่ว
ตำซั่วซั่วซั่วโอเคมาลุย
ตำซั่วไง
มา
แล้วเราจะ
คุณก็ตำไปเรื่อยเลยนะว่าแต่เวลากินส้มตำเผ็ดๆนี่คุณร้องไงนะ
อ้าย
ดีๆร้องไงนะ ไม่ไหวแล้ว เอาโอเคโอเคตำไปว่าแต่คุณแต่งแบบนี้มาเลยเหรอเนี่ย
ใช่
จัดเต็มเลยเป็นแม่ค้าส้มตำ
ใช่ ใช่วันนี้จะเป็นแม่ค้าส้มตำใส่พริกกี่เม็ดเดียใส่ไปเลยใช่ไหม
เฮ้ย วันนี้เราจะแข่งกินกันเราจะมาใส่เม็ดสองเม็ดได้ไง
1 กรัมของฉันได้ไหม
1 กรัมกรัมของคุณ กินเม็ดไม่รู้เอ้ยอย่าปล่อยดิ
เฮ้ยไม่กล้า
ใส่ไป หมดเลยหมดเลย
เอ้ ย
หมดเลยนี่หมดนี่ฮะทุกคนหมด
ประมาณ200 เมตร
ถึงไหม
ถึง
จัดไป
ฉันจับมา2 กำมืออะ
จัดไป200 เมตร
โอ้ย
โอเค โอเคเดี๋ยวก่อนระหว่างคุณตำไปเรื่อยนะเดี๋ยวผมต้องไปแต่งตัวบ้างโอเคไหม
ได้
คุณแต่งจัดเต็มทางนี้เดี๋ยวเจอกัน
ควงลีลาฮะ โอ้โหมีแสบดักกันบ้างแล้วฮะ โอ้ ตายตายวันนี้ห้องน้ำใครห้องน้ำมันนะฮะวันนี้ เฮ้ยพี่เข้าจมูก แค่นี้ก็น่าจะได้แล้วนะ เฮ้ยร้อน ฮะ เอ้ย มันไม่จามนะฮะ ต่อไปเราก็จะใส่มะเขือเทศนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลย โอ้ย แสบจมูก วิใส่ลงไปอีกลูกหนึ่งนะฮะมันไปนานจังวะแอบไปซื้อเสื้อผ้าใหม่หรือเปล่าเนี่ย ตำเข้าไปนะฮะ หน้าตาจะออกมายังไงรอดูนะฮะ โอ้ยนุ๊กมึงไปเปลี่ยนเสื้อผ้าถึงกรุงเทพเลยหรือไงเนี่ยโอ้ยเกือบไปพริกเกือบกระเด็นเข้าตา ดูรู้สึกว่ามันจะกินได้ไหมเนาะอ่ะเราใส่น้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้าลงไปของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ มาใส่ไปเลย2ช้อนเค็มแน่นอนแล้วก็ น้ำมูกไหลเลยค่ะ เผ็ดรอแล้ว <gasps> เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไหนไหนคุณตำไปถึงไหนแล้ว
นี่ไงใส่ถั่วฝักยาวแล้ว
เดี๋ยวผมไปแต่งตัวแป๊บ
เอ้าก็นึกว่าไปมาแล้ว
เราเตรียมน้ำ เดี๋ยวเราจะแข่งกันกินไงใครกินไปได้กี่คำมีบทลงโทษด้วยแล้วใครกินน้ำก่อนแพ้เข้าใจไหม
ได้ได้
คุณแต่งตัวจัดเต็มไม่ได้เดี๋ยวผมต้องไปแต่งบ้างโอเคไหม
ได้ได้
บางทีคุณตัวเล็กแบบนี้ผมตัวสูงมุมมันก็สวยเหมือนกันนะ
เหรอ
ไม่กินแล้วว่ะส้มตำ
เฮ้ย
รอแป๊บรอแป๊บ
เร็วๆเลยเร็วๆเลยก็ว่าเสร็จละโอ้โหยังไม่เสร็จมันไปกรุงเทพมาหรือไงเนี่ยหรือว่ามันไปเอาอะไรแอบใส่น้ำมาวะมันชอบมีแผนการร้ายต่อไปเราก็ใส่มะนาวลงไปนะคะ
นี่ไง
นุกเอาแบบเปรี้ยวไหม
อ๋ออร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอไม่มีอ่ะตำแบบพิสดาร มีดก็แบบโอ้โหคมคมปาดมะนาวยังไม่เข้าเลยนะคะเค็มจ้ะนี่รสเค็มเราไม่มีชิมนะตำไปตำเลย
ไอ้เจ็บแล้วจ้า
โอ้ ยเจ๊
ผมแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
อุ้ยอะไรเนี่ย
มึงอย่ามาโชว์นมดิเดี๋ยวมันติดเลท
เร็วๆ <laughs> เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วเนี่ยก็ใส่ขนมจีนแล้วเนี่ย
เจ๊ตำเอง นี่ใส่อะไรไปบ้างแล้วเนี่ย
เสร็จหมดแล้ว
คุณไม่ได้แอบเอาพริกออกใช่ไหม
ไม่ได้ออก
เอาบทลงโทษอะไรเอางี้ดีกว่าแก้ผ้าไปหน้าเซเว่น
ฮะ ไม่ได้ มึงต้องคิดถึงผู้หญิงบ้าง
<laughs> ได้ เฮ้ยกลัวอะไรอ่ะ ยุคนี้เขาไม่อายกันแล้ว
อายสิใครไม่อายแต่กูอาย
<laughs> มา
เอาอะไรอ่ะ
เอานะคุณเอาให้ชนะผมก่อนคุณอยาก
โอ้
ถ้าผมแพ้คุณคุณจะสั่งให้ผมทำอะไรก็ได้เลยมา
คน ไม่กินเผ็ดอะนะ
แต่ที่วันนี้ผมกินผมบอกตรงมาเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่เทเลยนะ
เทเลยเทเลยเท
วิเทดีๆนะ
เอาเลย
เอ้ย
โอเค นี่ก็คือส้มตำพริก200เม็ดนะฮะไม่ได้นับเหมือนกันแต่ถึงแน่นอนเดี๋ยวเรามาแข่งกันกินเลยดีกว่าโอเคไหม
ถึงไหม ได้
มาทุกคนเดี๋ยวเรามาแข่งกันกินเลยดีกว่าครับ
มา
เอามาส้มตำเราก็เสร็จแล้วถ้าเกิดว่าใครกินแล้วก็เรากินกันทีละคำเลยถ้าเกิดว่าใครกินน้ำก่อนคนนั้นแพ้ใครแพ้เสียตังค์ให้10,000โอเคไหม
หืม
จับมือ
เราจะกินกับแก้มพวกนี้ได้ไหม
ได้กินได้แต่ต้องกินแบบเท่ากันเลยนะไอ้อันเนี้ยม้วนๆเท่ากันโอเคไหมมาจับมือ
ได้ เฮ้ยจับมือไม่ใช่จับนม
<laughs> เอาเลย ก็คุณดูดิผมจะจับอะไรดีอะทีเนี้ย มา
เริ่ม
เราต้องม้วนก่อนม้วนให้เหมือนกัน
แล้วคุณกินข้างซ้ายกับข้างขวานะ
เอาคุณต้องมานั่งฝั่งนี้ไหมล่ะ
ไม่อะนั่งนี่แหละ
เอามาคำแรกนะฮะ
เดี๋ยวไอ้พึ่ง
พร้อมยังคำแรกกินผักกลับได้ด้วยมาคำแรกเลือกอะไรเอาคุณจะเลือกอะไรคำแรกมาคำแรกนะโชนก่อนคำที่หนึ่ง
มา
มา
อย่าเยอะเหรอไม่จะสำลัก อย่า
เฮ้ย
มา
คำแรกกูเหงื่อแตกเลย
มาต่อจ้า
เดี๋ยวดิคุณรีบไปไหนอ่ะเหมือนคุณรีบอ่ะ
มันหยุดไม่ได้เข้าใจไหมถ้ามันหยุดแล้วมันเผ็ด
เอานะคำแรกนะคำสองนะ
แป๊บนึงดิ
คุณกินน้อยอ่ะ
ไม่มันไม่ได้เนี่ย
คำที่สองนะหนึ่งสองสาม
เฮ้ยอย่าพึ่งกินไปเลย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 
เร็วๆไม่ได้ดิมันต้องพร้อมกันผมก็จะเผ็ดก่อนคุณดิไม่งั้นน่ะนะคำที่สอง อืม
กินนี่กินนี่
แหนม
มาต่อ
คำสามแล้ว
ใช่ไม่มีหยุดหยุดไม่ได้
วันนี้ผมสู้ตายเพื่อเงิน10,000บอกเลยให้จริงนะเว้ยไม่มีเอาคืน
วันนี้ฉันสู้ตายตายอ่ะ ตายสองตายอ่ะ ฮะ
คำที่สามมา
มันต้องใช้มืออ่ะ
ไม่เป็นไรผมคนสะอาดเชื้อโรคไม่ทำงานวันนี้
อุ้ย
โอ้ยน้ำอยู่ตรงหน้านะครับใครหยิบน้ำก่อนแพ้นะ
อุ้ยต้องรีบกินรีบกินรีบกินเลยแล้วไม่ไหวแล้ว
อะไร เอาแล้วเอาแล้วอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
ไม่ได้
<laughs> คุณอะไรเฮ้ยเดี๋ยวคุยกันก่อนคุยกันก่อนคุณชอบกินอะไรมากที่สุด
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวเหรอไม่ถึงอาหารนะจะยกเป็นส้มตำอ่ะเร็วๆชอบกินอะไร
ตำกุ้งสด
<laughs> แล้วก็คุณชอบสีอะไร <laughs> ชอบสีอะไร
มันจะหลับเลยตอนนี้เดี๋ยวกิน
คำที่สี่
โอ้ยกูปวดหัวแล้วเนี่ย ถ้ากูเป็นลมอ่ะช่วยส่งกูไปโรงพยาบาลด้วยนะ
ไม่รู้ว่ามือหรือกูจะเป็นก่อน
อ่ะ
เท่ากันนะคำที่สี่นะโอ้เจ็บคอไปหมดหนึ่งสองสาม ตายตาย น้ำเย็นๆอยู่ตรงหน้าให้กินสักทีน่าจะดีวะ
กินดิ
น้ำ น่าอร่อยนะน่าอร่อยนะ
เย็นชื่นใจอ่ะมาต่อ
เดี๋ยวคุยกันก่อน
ไม่ได้ไม่คุย
คุยก่อน
ไม่เสียเวลาเอาใส่อีก
คุณบอกเอ้ย
ฉันรู้ว่าฉันไม่แพ้
ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่เผ็ดถ้าคุณเอาอันที่มันไม่ได้ตำด้วยมากินมันไม่เผ็ดไม่ได้
เอาเร็วแล้ว
<laughs> เดี๋ยว มา คำที่ห้า
โอ๊ยมันเริ่มน้อยแล้วอ่ะ
<laughs> เอาได้คุณเอาเท่าผม
เอา
มา
<laughs>
เรื่องก่อน อันนี้คือผักหลากใช่ไหม
อืม
บ้านเราเรียกผักหลากคนกลางเขาคนกลางเขาเรียกอะไร
จะอม
จะอมแล้วคุณอมไหม
ไม่อม ไม่อมลูกอมไม่ชอบกินลูกอมกินอันนี้เราหยิบแล้ว
ทำไม
หยิบ
คุณเกี่ยวแล้วผมอ่ะ
จะได้กินเหมือนกันไงเร็ว
ไม่เกี่ยว
งั้นก็กินเลยเร็ว
รีบไปไหนคุยกันก่อน
ไม่คุย
เมื่อไหร่คุณอยากไปเที่ยวไหนตอนเนี้ย คุณมีแผนใหญ่ไปเที่ยวไหนโควิดแบบนี้
ไปเซเว่นไปซื้อน้ำกิน
น้ำก็มี
ไม่เอากินตรงนี้ไม่ได้ไม่น้ำมันหาย
กูไม่ได้กินกล้องมีน้ำไม่หาย
น้ำมันไม่เท่ากันเนี่ย
กูตักมาไม่เต็มอย่ามั่วคำนี้เท่าไหร่วะ6
น้ำตากูไหลแล้วเนี่ย
คำที่6เฮ้ยมันมีน้อยแล้วป่ะแตวดิแตวดิ
บอกแล้วมึงไม่เชื่อ
โอ้ย แสบคอ
อย่าเพิ่งเป็นไรนะมึงยังเป็นไรตอนนี้ไม่ได้นะ
นิ้งมึงไม่ยอมจริงเหรอ
ไม่ฉันจะสู้ตายเพื่อเงิน10,000ฉันจะสู้แบบตายตายตายกันไป
เอาแบบรัวๆเลยไม่พักเลยโอเคไหม
เออได้มึงอ่ะชอบพักอ่ะ
6 7 8 9 10จัดไป
อย่าเพิ่งอย่ารีบ
กูแพ้ เร็ว
มึงจะรีบไปไหน
กูรีบให้มึงแพ้กูอยากกินน้ำแล้ว ป้อนป้อน
เฮ้ยอย่าทำแบบนี้
น้ำอยู่ตรงหน้าคุณจะทรมานตัวเองเพื่ออะไร
เอา
มา4 ทีรัวๆโอเคไหมคำที่6มา1 2 3
เฮ้ยมึงจะรีบไปไหนเนี่ย
เร็วๆคำ6ไปคำที่7ต่อคำ7 1 1
มึงคิดว่ามึงจะได้อะไรจากคลิปนี้
1 2 3 7แล้ว ดูเหงื่อทุกคนดูเหงื่อคำ7 8ต่อ8ต่อ8กินเลย8 8
มึงเริ่มจะโกงแล้วนะ
8 8 9 9เอาเลย9ไม่มีแรงแล้ว
ลิ้นกูชาแล้วเนี่ย
น้ำตากูไหลแล้ว
กูอยากสั่งน้ำมูกอ่ะ
ไม่ได้9นี่โอ้ยน้ำตา
เก้า
เนื้อนี่ โอ้ไม่ไหวแล้วกูยอมนะฮะ กูยอมนะฮะ มันไม่ไหวมันไม่ไหว ดูสภาพหน้าผมทุกคนเห็นไหม
โอ้ย
ดูสภาพหน้านะฮะของจริงคุณกินได้ไงวะโอ้
เฮ้ยนี่กินน้ำได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วคุณนะเสียเงิน10,000ให้นิ้งไปนะครับวันนี้โอ้
โอ้ย
ไม่ไหวไงคือนิ้งเป็นคนกินเผ็ดผมเป็นคนไม่กินเผ็ดเนี่ย
กูว่าแล้วทำไมน้ำกูมันเยอะมึงเอาไว้กูกินเลยมันแพง
ไม่ได้คุณกินน้ำกินของคุณอยู่นู่น
ขอร้องเลยรู้
ไม่ น้ำมึงอยู่นู่นนี่น้ำผมน้ำไข่น้ำมัน กินดิ <laughs> กินน้ำก็มีน้ำไม่กิน
ไม่มึงใส่ลงไปเปรี้ยว
<laughs> เมื่อกี้ไงลิ้นคุณแบบไม่รับรสเอาใหม่
น้อง
<laughs> อะไรก็น้ำผมนี่นั่นน้ำคุณไง
ขอกินหน่อย
ไม่ได้ อย่าแย่งน้ำกูไม่ได้นิ้งนิ้งกินของมึงเองแม่กินเอง
โอ้ยมันเปรี้ยวโอ้ยมันตาไหลแล้วอะ
โอ้ น้ำตาผมก็ไหลแล้วตอนนี้สู้ๆดิไม่ไหวละเหงื่อเข้าตาเลยเนี่ยเดี๋ยวทุกคนก็ข้างหน้าอยากให้เราทำอะไรกันนะเฮ้ยน้ำกู
ขอร้องอ่ะ
ไม่ได้
ขอร้องอ่ะ
ไม่ได้เต้นก่อนเต้นสาวบางโพร้องเพลงด้วย
กูเปรี้ยว แต่ลำโพงก็จริงๆ
ลุกขึ้นต้องลุกขึ้นเต้น
ไม่ ไหวแล้วอ่ะกูเผ็ด
สาวบางโพให้เลยน้ำเหลือแค่นี้นะเมาคีล่าสัตว์สุดท้ายเร็วๆ
มันไม่รักกูอ่ะกูไม่กินก็ได้
<laughs> เมาคีล่าสัตว์สุดท้ายแล้วเร็วเมาคีล่าสัตว์
ปล่อยให้กูเผ็ดแบบนี้นะกูไม่กินก็ได้
<laughs> เมา คีล่าสัตว์
กูไม่กินก็ได้
เมาคีล่าสัตว์ลุกขึ้นเต้นปุ๊บได้เลย
ถ้ากูไม่กินอ่ะ
เออลุกขึ้นเมาคีล่าสัตว์แล้ว
กูเต้นไม่เป็น
เต้นอะไรก็ได้ร้องเพลงเมาคีล่าสัตว์เต้น
กูกินนี่ก็ได้
โอ้โหสงสารน้ำเปรี้ยวก็ยังต้องอดทนกิน
นี่แหละคนไม่รักกันอ่ะ
โอเค ก็ใครอยากให้พวกเราทำอะไรอีกฝากคอมเมนต์ด้วยกันนะตอนนี้อยากแบบทำตามคำสั่งคนดูนะใครอยากให้ทำอะไรแกล้งอะไรกันหรือว่าอะไรเงี้ยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วกันนะทุกคนวันนี้ไม่ไหวแล้วผมต้องขอตัวไปกินน้ำข้างนอกก่อนนะเพราะน้ำนั้นก็เปรี้ยวนะกินไม่ได้ ไงก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปวันนี้ด้วยกันนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแล้วเจอใหม่คลิปหน้าส่วนนี้ขอตัวลาก่อนนะคลิปใหม่มาทุกวัน 15:45 น.ทุกคนฝากติดตามทุกวันมาดูทุกวันเลยนะรับรองว่าสนุกแน่นอนส่วนนี้ขอตัวลาก่อนนะผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
กินให้หมดก่อนเนี่ย
โอ้ยไม่เอาละไม่ไหวแล้วไม่แดกละ
ไม่ได้